เดี๋ยวพงจะลอง พาไป survey ดูนะครับ ต้องบอกว่าร้านอาหารที่นี่นะครับ มีตั้งแต่ ต้นซอยยันท้ายซอยเลยครับ ก็คือ ตั้งแต่ต้นถนนยันท้ายถนนเลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นถนนศรีโสธรตัดใหม่นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่ฮะเริ่มต้นถ้า อยากทานกาแฟนะครับก็จะมีร้านกาแฟเปิดใหม่ตรงบริเวณนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่คือต้นซอยนะครับต้นถนนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่จะ ลองท้องก่อนแล้วก็ไปวัดหรือว่า เที่ยววัดทำบุญแล้วก็ มาหาอาหารบริเวณนี้ทานได้นะครับนี่ฮะ ถ้าชอบอาหารอีสานนะครับก็ เนี่ยก็มีไว้ให้บริการนะครับ ที่จอดรถสะดวกสะดวกสบายนะครับผม ก็ Amazing เลยนะครับมหัศจรรย์มากสำหรับถนนเส้นนี้นะครับผม นี่ฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแปดริ้วสุกี้นะครับ นี่ฮะเครื่องดื่มข้างทางกาแฟอย่างเงี้ยครับก็ มี ให้จอดทานได้เลยนะครับผมฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆนะครับ นี่อาหารเหนือก็มีนะครับบอกเลยว่ามีทุกภาค ฝั่งนู้นก็จะเป็นเย็นตาโฟจักรพรรดินะครับ ข้างๆก็จะเป็นบาร์คาเฟ่ประมาณนั้นครับ นี่ฮะ ร้านแซ่บอีสานเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้านนะครับผมเพราะว่าต้องบอกเลยว่า คนอีสานนี่อยู่ได้ทุกที่เลยนะครับ อ่าโอเคนี่ก็จะเป็น หมูกระทะบุฟเฟ่นะครับโซนนี้ก็จะเป็นหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ อ่านี่ก็น่าจะเป็น เป็นผับนะครับผับเก่า นี่ก็จะเป็นโซนอาหารโซนอาหารจีนนะครับผม นานาชาตินะครับนี่ก็เป็นพวกอาเหลียงนะครับผมอาหารจีนนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ร้านนี้ก็ชื่อสบายดีนะครับ ร้านนี้บรรยากาศแบบ เอ่อ บ้านๆเลยนะครับผมแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ เราเข้าไปในร้านก็สะอาดสะอ้านดีครับ หรือว่าจะชอบแบบก๋วยเตี๋ยวแบบข้างทางก็มีนะครับนี่ครับ เจ้านายบะหมี่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟอย่างเงี้ยครับก็วางอยู่ข้างทางนะครับชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ ถ้าชอบ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมโน่นอยู่ตรงข้ามกันนะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ครับผมอันนี้น่าจะเป็นโซนก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ นี่สเต็กก็มีนะครับผมสเต็กก็มีแต่ยังไม่เปิดน่าจะเปิดตอนเย็น เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งนะครับร้านนี้เห็น เห็นมานานเลยนะครับน่าจะเป็นร้านส้มตำไก่ย่างน้องปูนะครับ ก็จะมีลูกไก่อยู่ด้านหน้ามีน้องปูตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ที่เห็นนะครับก็จะมีปลาเผาซึ่งเผาโชว์อยู่ด้านหน้าเลยครับ นี่ครับ นี่ ปลาช่อนเผาตัวใหญ่ๆโชว์อยู่ด้านหน้าครับ ถัดมานะครับผมประมาณกลาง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 ซอยกลางถนนนะครับ ไม่ใช่ว่ากลางถนนนะครับถัดเข้ามาแบบอยู่ระหว่างกลางถนนเส้นนี้นะครับก็จะมีทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นบรรยากาศพวกช่วงผลไม้นะครับก็จะ จังหวะช่วงตรงนี้นะครับก็จะมีร้านขายผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะเป็นปั๊มปตทนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบิ๊กซีครับ อันนี้ครับน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นร้านเหล้าถัดมาเนาะน่าจะเป็นร้านเหล้า อ่าน่าจะชื่อร้านอะไรเนาะ อืมใช่ครับ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านเหล้านะครับผมน่าจะชื่อ แปดริ้วสเตชันนะครับผม นะก็เป็นบรรยากาศแบบร้านเหล้านะครับผมก็ มาสังสรรค์กันได้นะครับผม นะฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเดินถัดไปนะครับน่าจะเป็นร้านกาแฟ เนี่ย ก็แต่งหน้าร้านมีต้นกระบองเพชรนะครับ ด้านในก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับผม มีรถตุ๊กๆนะครับ ประดับประดาไว้หน้าร้านนะครับนะมีเก้าอี้นั่ง นี่ฮะเดี๋ยวเดินข้ามเอ่อมาอีก ฝั่งตรงข้ามนะก็จะเป็น บ่อก๋วยเตี๋ยวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับเป็นที่จอดรถฟรีนะครับสามารถจอดรถฟรีได้นะครับนี่ฮะ ร้านนี้จะคนเยอะมากเลยนะครับนี่ฮะ เป็น ปากหม้อเนี่ยปากหม้อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยคนก็นั่งรออยู่ มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยครับ นี่ชื่อร้านเจจุนะครับตรงข้ามจอดรถได้ฟรีนะครับแต่ก็เดินไกลหน่อยนึง เอาละครับก็สุดซอยแล้วครับหรือว่าสุดถนนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น วงเวียนนกเนาะก็จะอยู่แถวมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ครับผม ส่วนขวามือไปนู่นนะครับก็จะเป็นวัดหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่ง น่าจะเป็นเป้าหมายของผมวันนี้นะครับซึ่งจะมาทำบุญ สำหรับบริเวณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับก็จะมี ลานจอดรถของเอกชนนะครับซึ่งบริการที่จอดรถนะครับค่าบริจาคค่าบริการจอดรถก็น่าจะประมาณสามสิบบาทนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นพื้นที่จอดรถเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะก็จะมีไข่ต้มแก้บนนะครับ ข้างในก็จะเป็นบริการ ให้จอดรถนะครับ เนี่ยร้อยฟอง ครับผม
จอดฟรี จอดฟรีครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินข้ามไปฝั่ง วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ บริเวณนี้จะมีทางม้าลายนะครับก็เดินข้ามสะดวกสบายนะครับวันนี้รถก็เยอะด้วยนะครับก็รถก็ไม่วิ่งเร็วนะครับ นี่ฮะก็เป็น วัดหลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งข้างในวิหารนี้นะครับก็จะมีหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปไหว้นะครับผม นี่ฮะหลวงพ่อโสธรนะครับก็จะเป็นปางสมาธินะครับเป็นปางสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ซึ่งผมก็เกิดวันพฤหัสนะครับก็เลยมาไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับวันเกิดของผมก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผม นี่ฮะผู้คนในวิหารก็เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างหน้านะครับ เนี่ยข้างหน้าก็ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปถ่ายรูป ได้ตรงๆนะครับ โอเคผมก็ วันนี้ก็เอาบุญมาบุญมาฝากนะบุญมาฝากเนาะก็ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับสำหรับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ